เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนราวกันบ้างไหม
อืม
เนาะลองไปดูเรื่องอื่นกันบ้างนะคะ
ครับ <chuckles>
ตามดูเรื่องของหมอแอร์กันหน่อยคุณผู้ชมคะเมื่อมันมีกระแสข่าวออกมาบอกว่าหมอแอร์เนี่ยเครียดมาก
ครับ
แล้วก็เหมือนแบบถึงขั้นที่ว่าคิดสั้นในเรือนจำไปแล้วนะคะคุณผู้ชมปรากฏว่าข้อเท็จจริงก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยทนายเข้าเยี่ยมหมอแอร์แล้วบอกว่ากระแสข่าวที่บอกว่าหมอแอร์คิดสั้นฆ่าตัวตายเนี่ยไม่เป็นความจริง นี่นะคะหลังจากที่นายนิติศักดิ์มีขวดหรือทนายเอี้ยงเข้าเยี่ยมพันตำรวจเอกอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลหรือว่าหมอแอร์ผู้ต้องหาคดีลักลอบขายยาเสียสาวที่ถูกคุมขังอยู่ภายในทัณฑสถานหญิงกลางเปิดเผยว่าหมอแอร์ดูสดชื่นขึ้นนะสภาพจิตใจดีขึ้นสื่อสารได้มากกว่าวันก่อนและหมอแอร์ยืนยันว่าอยากใช้ชีวิตในเรือนจำไปก่อนเพื่อที่จะคิดทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตยังไม่ประสงค์ยื่นประกันตัวค่ะ ส่วนกระแสข่าวลือในโซเชียลมีเดียที่บอกว่าหมอแอร์คิดสั้นทนายยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคะแต่ว่าช่วงสอบปากคำชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยหมอแอร์มีอาการเหม่อลอยครอบครัวจึงเป็นห่วงและหมอแอร์ก็ให้การปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหาแต่ก็รับว่ามีการสั่งยาจริงแต่ได้สั่งยาให้ผู้ป่วยตามปกติไม่รู้เรื่องของการสวมสิทธิ์รายชื่อคนตายค่ะ
มีการสั่งยาให้ผู้ป่วยจริง คุณหมอก็บอกว่าการสั่งถ้าเป็นผู้ป่วยประจำที่เป็น ลูกเป็นผู้ป่วยของเขาแล้วนี่ บางครั้งนี่ก็มีการโทร สั่งผ่านไลน์ก็มี มีการส่งงานให้ก็มี เพราะว่าเป็นผู้ป่วยของคุณหมอจริง เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยนะครับ แต่ต้องมาตรวจกันจริง ส่วนรายละเอียดที่ออกว่ามีการสวมสิทธิ์คนนู้นคนนี้นี่คุณหมอก็ไม่ทราบเรื่องนะครับเพิ่งซึ่งผมนี่ในฐานะทนายความเราต้องดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะทางด้านของนายกองตรีดรธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขและฝ่ายกฎหมายอย.นะคะพร้อมกับ หลายฝ่ายเลยรวมถึงผอ.กองควบคุมวัตถุเสพติดเข้าแจ้งความเอาผิดหมอแอร์และแพทย์อีกหกคนกับตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะไปที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเพื่อไปแจ้งกันกรณีสั่งซื้อสารเสพติดและวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสองด้วยการสวมชื่อผู้เสียชีวิตสามร้อยเจ็ดสิบคนจากคนไข้ทั้งหมด สามพันเก้าร้อยเก้า คนหลังจากพบว่าคลินิกเนี่ยสั่งซื้อยานอนหลับทั้งหมดเก้าแห่งจากทั้งหมดสิบสามแห่งและมีรายชื่อแพทย์ที่สั่งซื้อเจ็ดคนเข้าข่ายความผิดแจ้งเท็จและใช้เอกสารเท็จต่อเจ้าพนักงาน จากนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะตำรวจเดี๋ยวต้องตรวจสอบรายชื่อคนไข้ทั้งหมดนะคะว่ามีการรับยาไปจริงไหม หรือเป็นแค่เพียงการสวมรายชื่อส่วนประเด็นเรื่องของรายชื่อคนตายสามร้อยเจ็ดสิบคนเนี่ยจากการตรวจสอบเลขบัตรประชาชนพบว่าส่วนใหญ่มาจากจังหวัดแห่งหนึ่งในภาคอีสานค่ะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ